เราจะนับลมหายใจเป็นเป็นคู่ดังอธิบาย เมื่อวานนี้ หายใจเข้าหายใจออกนับเป็นคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองสามสี่ห้า แล้วก็มานับคู่ที่หนึ่งใหม่เพิ่ม ไปถึงคู่ที่หก จนถึงคู่ที่สิบ นับให้ชำนาญ ไม่ไม่หลงลืม ถ้าหลงลืมแล้วก็นับ หายใจเข้าหนึ่งหายใจออกหนึ่งเริ่มคู่ที่หนึ่งใหม่ อย่างนี้ประการหนึ่ง วันนี้ก็จะเพิ่มเติมว่า เมื่อเราจะนับลมหายใจแบบเร็ว เช่นหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่ห้า หายใจออกหนึ่งสองสามสี่ห้า หรือว่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หายใจเข้าหายใจออก หนึ่งสองสามสี่ห้าหก ดูที่ว่าเป็นที่สบายของเรานั่นแหละ ไม่ขัดข้อง เรานับอย่างนี้จนกว่าว่ารู้สึกว่าจิตสงบเข้ามาแล้ว ก็จะหยุดไปเอง การนับลมหายใจก็จะหยุดไปเองจะรู้ลมเข้าลมออก มันมีสติมากขึ้น จิตก็จะนิ่ง ไม่ได้สนใจลมหายใจเข้าออกละ จิตก็สงบ มีปีติ หรือมีความแนบแน่นมากๆก็มีความสุข เกิดขึ้นมา ถ้าจิตนิ่งเป็นหนึ่ง มันนาฬิกาไม่แกว่งซ้ายแกว่งขวา นี่ความสงบเกิดขึ้น หรือผู้ที่ชำนาญในการพิจารณา ในกายนี้จะเป็นอสุภะเป็นก้อนธาตุเราก็ใช้การพิจารณาเป็นหลัก รวมความแล้ว เราชำนาญด้านไหนก็ทำอย่างนั้น เราชำนาญในการบริกรรมภาวนารู้ลมหายใจ เราก็กำหนดสติของเรา ถ้าเราพิจารณาแล้วจิตสงบได้ดีเราก็ใช้การพิจารณา ตามระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก็ได้ นึกถึงความดีที่เราได้ทำทานรักษาศีล และคิดถึงความตายว่าจะต้องมาถึงแก่เราแล้ว จิตก็สงบได้ อุบายการพิจารณา ตามที่เราเคยฝึกมานะให้ตั้งใจจนกว่าว่าจะได้เวลา พอสมควรนะนั่งอย่างน้อยก็สามสิบนาทีก็ประมาณนี้แหละ